ไอ้นี่ YouTube YouTube ก็ YouTube ก็เป็นเพื่อนตั้งแต่ซีซั่นแรกนะ อืม
ยูทูบไหนยูทูบไหน
อืมเป็นซีซั่นแรก YouTube ชื่อมาด
อ๋อขอบคุณมาก
แล้วก็ไอ้ TikTok ชื่อแซง แล้วก็คือ พวกเนี้ย ก็เล่นเก่งนะ พอคบกันมาก็อัธยาศัยดีไงถึงได้คบกันมาถึงตอนเนี้ย ตั้งแต่ซีซั่นก่อน ซีซั่นแรก
เบอร์สองเบอร์สอง
ๆศิลาโดดเลยศิลาโดดไปนี่ไปโรงพยาบาลเลย
แค่
ใช่ไหมอีมาดจะพูดมากเหมือนกันแหละอีมาด พวกนี้ พวกนี้รู้ ตรงไหนอ่ะที่เราจะลงอะ อืมไม่ไม่ ไม่ลงอยู่ที่เดียว จะลงอยู่ตรงโรงพยาบาลแล้วก็ นิวเคลียร์แล้วก็
มีคนเปล่ามีคนเปล่า
ตรง อ่า ตรงอะไรนะ ก็ ที่จะลงบ่อยๆก็โรงพยาบาลแล้วก็ ที่ไหนบ้างวะโรงพยาบาลนิวเคลียร์แล้วก็ ตรง โรงละคร แล้วก็
โอ้ยนับอยู่นั่นแหละ เก็บของเลย
ฟาร์มฟาร์ม
นับอยู่นั่นแหละ
อืม บอกไว้ไงเผื่อว่าเราจะได้เจอเขา เราจะได้บอกเขาอย่ายิงอย่ายิงแบบนี้ไง ใช่ไหม
อย่ายิงอะไรว่าเจ๊ยิงผมตายเลยเจ๊ยิงเลย
<laughs> พาลูกแคนมายิงกันประจำไอ้พวกลูกแคนนี่มันก็กวนตีนนะ เวลาแบบเราตั้งแบบเราตั้งอะไรนะเราตั้งทีมแบบเนี้ย พวกมันก็จะตั้งทีมตามเราไง แล้วก็จะไปมายิงเราตรงเนี้ยเออ พวกเด็กในแคนอะ ประจำพาเด็กในแคนมายิงกันตรงเนี้ย ไอ้ คือเราเนี่ยไม่ได้ที่จะพาลูกแคนเรามายิงกันหรอกนะ แต่ว่าลูกแคนคนอื่นอะ คือบางครั้งอาจจะหมั่นไส้ หัวแคนแบบเนี้ย
อืม
เออ
เจ๊ เจ๊จะดอก
พอหัวแคนตั้งทีมปุ๊บเออลูกแคนตั้งทีมปุ๊บคือมันจะเข้ามากับเราไง
เจ๊เจ๊จะ
แล้วแล้วทีม
ผมไม่เคยยิงเจ๊หรอก
แล้วทีมสุดท้ายแบบเนี้ย ทีมสุดท้ายแบบเนี้ย ก็จะเหลือสองทีมก็จะเหลือแคนเราแค่นั้น ก็จะมาสู้กันไง แต่เสียใจค่ะ สู้หัวแคนไม่ได้
เจ๊ ไม่ได้อะไรเจ๊ยิงผม
อื้อหือ
บอกว่าอย่ายิงอย่ายิงเจ๊ยิงใหญ่เลย
<laughs> เจ๊ยิงใหญ่เลย <laughs> ไม่ได้ยินอ่ะไม่ได้เปิดทั้งหมดจะได้ยินได้ไง ถ้ามาดมาด้วยใช่ไหมโอ้โหน้องมาดสุดยอดน้องมาดเนาะ มาดอะเก่งอยู่แล้ว
สุดยอดอะไรใส่ผม
น้องพี่เก่งอยู่แล้ว
ใส่ผมเละเลย
มาดนี่ยิงทีได้เป็น10 กว่าตัวนะบอกไว้ก่อน หัวแคนนี่ไปทีนี่นะยกเอ้ยมีตัวว่ะ
นี่ตัวอยู่ตรงไหนตรงไหน
เอ้ยมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว แตก แตกดิเบิ้งแตกดิ นะ เก็บหมด โอ้อีแซง อ๋อ อ๋อมาดแย่งของเก๊ใช่ไหมนี่ อีมาดแอบเล่นอีมาดแอบเล่น ใครเอาอาติกทองไปไหน ลูกปืนเจ๊มีอยู่500 กว่าลูกนะใครไม่มีมาเอาแต่เจ๊ไม่มียาให้นะเพราะว่ารอบนี้เจ๊ยังไม่มียาเลยนะมี แต่ลูกปืน
เจ๊ให้
สโนบอท
เจ๊จะให้แต่ยัง
มาดมาเอาสโนบอทนี่มาดสโนบอท อยู่ข้างล่าง
เจ๊ผม สนมีแค่ร้อยกว่าเอง
อยากได้ยาม่วงอ่ะแสง เอายาม่วงมาอัพหน่อยดิ
มี เอ้ยเมื่อกี้ วิ่งมาไปไหนแล้ว เนาะ
อยู่ข้างล่าง ถ้าเรา support กันไป support กันมา ไม่ต้องกลัวไม่ได้ที่หนึ่งหรอก ใช่ support กันเราต้องแบ่งของให้เพื่อนไง ถ้าเราไม่แบ่งของให้เพื่อนเพื่อนไม่มียาไม่มีเกราะไม่มีอะไรมันก็ไม่ชนะ เนี่ยอย่างเรามานะเล่นกับลูกแคนเล่นด้วยกันนะแล้วพวกเรา support กันตลอดใครไม่มีเกราะ อันนี้นะ หัวแคนนี่ถอดให้ตลอดเลย เวลามีเกราะอะ เออเกราะสามแบบเนี้ย ใส่เกราะสามนี่จะถอดให้ลูกแคนใส่เลย
เนี่ย เจ๊อยากได้ก่อสร้างมันเจ๊มีป่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีเลยมีแต่เกราะสองเนี่ย
เจ๊เจ๊ขอก่อสร้างหน่อยดิ กว่าจะยิงตายแล้วเนี่ย
มีเกราะสองเนี่ยแต่เต็มร้อยอยู่นะเอาไหม
อ้าว
อยู่ในวง
ไปด้วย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 ไปไหนแล้ว โอ้พี่ชื่อผมคนเดียวอ่ะพี่ผมเรียนไม่ค่อยเป็นนะ
อีแซงแต่ตอแหล
พี่ พี่รับน้องเลยพี่น้องเรียนไม่ค่อยเก่งพี่ อ้าวตายแล้วดิ
แซงอายุ25 26แล้วแซง
ตามที่ว่า
เอาฮอไหมถ้าเอาฮอจะได้ไปเอาให้
เจ๊เจ๊ เจ๊ปอดขึ้นมาตรงเนี้ยตัวหนึ่ง ตัวนี้ไงวะ
แซงเดี๋ยวไปเอาฮอก่อน
เจ๊
ไปเอาฮอก่อน
เดี๋ยว ไล่ไล่ไล่ปอดมันให้ ลงดีๆไปไหนวิ่ง
เดี๋ยวไป เอาฮอก่อนแซงแซง ไปเลยไปเลยไปอยู่กับเพื่อนเลยเดี๋ยวไปเอาฮอก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
เอาเบอร์สี่โดนแซงแซงอีมาดโดนนี่คือไม่ธรรมดาแล้วแซง
อ่าโอเคโอเค ไม่ธรรมดาก็ไป
เพราะว่าไอ้มาดมันเก่งไงอยู่แล้วมันไม่ใช่อ่ะถ้าโดนยิงถ้าไอ้มาดโดนยิงล้มอ่ะ มันไม่ธรรมดาละ
ใช่รถปอดรถปอดยิงว่า
โอ้เป็นตี้อ่ะอีมาดมันยังยิงตายได้เลย ก็พวกนี้น่าจะเก่งอยู่อ่ะ ถ้าเก่งนี่คือไอ้มาดล้มนี่คือไอ้พวกนี้เก่งอยู่อ่ะ ถ้าไอ้มาดไม่พูดมันยากหน่อยวะ ไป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 เนี่ยมาละ
โอ้
ไปด้วยกันเนี่ยแหละ
ไปนู่นไปนู่นเลยเหรอ มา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 สองเลย
ไปไปแซงไปเลยไปเลย ไม่เราไปไอดอปดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอดอปไปไอดอป
ไม่เบอร์สองสลับเปลี่ยนหอก่อนเลยสแกนเบอร์สี่ก่อน
เฮ้ยไอดอปมีคนเก็บแล้วว่ะ แซงไอดอปมีคนเก็บแล้ว
เกี่ยวได้ไง เฮ้ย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  เอาละเอาละ ได้มาจากเบอร์สี่นี่เมื่อกี้ เอ้าเมื่อกี้ได้มาจากเบอร์สี่ไม่ได้
แซงมาหาเราเร็วเราจะเก็บไอดอป
เมื่อกี้ โอ้ย แข่งอย่างเดียวเลยเรียนไม่ค่อยเก่งก็แข่งอย่างเดียวเลย
อย่าตกใส่หัวกูเด้อ
เจ๊อย่าเพิ่งแจกก่อนนะเจ๊
ไม่แตก ไม่แตกแซง มาดมาดมาดมาที่เจมาด
เดี๋ยวเจ๊จะเรียก ตัวมีตัวมีตัว
เบอร์4อยู่นู่น มาด มาดมาที่เจนี่มาด เอาอย่างอันนั้นนะมาด มาดมานี่
เจ๊เจ๊มีคนขี่สโนว์บอร์ดไว้นู่นด้วย
ยิงยิงยิงมาดมาหาเจ๊ก่อน เอานี้ไป
เฮ้ย
มาด มาดมาหาเจ๊ก่อน
โอ้เต็มเลยไอ้เชี่ยเต็มเต็มเยอะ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  เยอะโอ้ไม่
ไปมาดไป ขี่ฮอไปขี่ฮอไป
ลงมาแล้วพอไม่ต้องขี่หรอก ขี่พอนี่แหละ
ไม่เมื่อกี้เจ๊เอาฮอไว้ตรงนี้มีไหนแล้วแสง อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงในรูอ่ะ แตกดิมึง
แรกที่ผมเนี่ยแต่คือ
โอ้ยเดี๋ยวโดนยิงข้างหลังเร็วๆโดนยิงข้างหลังช่วยหน่อยช่วยหน่อย โดนยิงหลังเพื่อนมันตายอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวตอน
นี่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 มาดมึงมายิงมัน เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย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 ในรูเนี่ยตรงเนี้ยเจ๊ยิงมันตายแล้ว ในรูท่อเนี่ยในรูท่อเนี่ย เนี่ยเนี่ย มันไปในบ้านแล้ว อย่าให้เจ๊ตายเดี๋ยวกับดักเจ๊นั่น ชุบก่อนชุบก่อน เร็วๆจะตายแล้ว โอ้ยเพื่อนเอ้ย ตายแล้วน่ะมันใช้ตายน่ะ
เดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียว
โอ้ย
ตัวเดียวอยู่ในบ้านตัวเดียวตัวเดียวเพราะนั่นแหละไอ้ชุดทองเนี่ย
ใช่ ตัวเดียวบอกแล้วเมื่อกี้ตัวเดียว มันเหลือตัวเดียวนั่นแหละอย่าให้มันให้เพื่อนมันเกิดได้
ทำยาไม่ทันมัน
เหลืออีกสองตัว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 
อยากล่างไม่เหรอ
สแกนก่อนสแกนก่อน สแกนก่อนสแกนก่อน สแกนก่อน
อยู่นี่
ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละ ไม่สแกนให้เพื่อนเกิดก่อน อย่าเพิ่งยิง เหลืออีกตั้งนาทีหนึ่งเลยอะ
ไม่วาง
ไม่วางไม่วาง
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปแล้วไปแล้ว
มันเหลืออีตัวเดียวนี่แหละที่ยิงเราเมื่อกี้อีตัวนี้แหละ โหเมื่อกี้เสียดายจังเรายิงเพื่อนมันตายแล้วเมื่อกี้เพื่อนมันต้องเกิดมาอีกแน่ๆเลย
ยิงนอกไปสองตัวไม่ใช่
เรายิงตายไปตัวไหมเนี่ย มันไม่อยู่แล้วมันไม่อยู่แล้วแต่ว่าแอบก่อนแอบก่อน แอบก่อนเดี๋ยวรออย่าอีก13 วิ13 12
มีพอด้วยไม่ใช่ไม่ตีหนึ่งเลย
ลงที่เดิมนะแซง ลงที่เดิมลงที่เดิมลงที่เพื่อน เดี๋ยวเราไปเก็บของตรงนั้นนะ เพื่อนมันเกิดไงเนี่ยเพื่อนมันเกิด เนี่ยเพื่อนมันเกิด
เจ๊อย่าขโมยของผมนะเจ๊
เพื่อนมันเกิดอยู่ตรงไอ้ดอก
หัวทั้งหมด
โอ้ยโดนเว้ยโดนเว้ยโดนโดนโดนเว้ย ชุบ
เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย
แล้วปืนเราไปไหนแล้วเนี่ยเอ้ยแซงมาโดนอีกแล้ว
โอ้นี่จะเจ็บที่
มาดมาหาเจ๊
อย่าแม่งเรียกกับปากว่าเฮ้ย
โอ้ยโดนโดนโดน เดี๋ยวแซงมันอยู่ข้างบนสไน
ไม่ใช่เนี่ยชุดทองอยู่ข้างหลังเนี่ยชุดทองอยู่ข้างหลังเนี่ย ไอตัวลายๆเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ย มันนอนอยู่มันนอนอยู่ มันนอนอยู่ แบบนี้ นั่น
มานี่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 
อะไรอะไร มาชุบมาชุบมาเลยมาเลย
เอายา มียาไหมมียาใช่ไหม มาด
ไม่มียามองไม่มี
แซงแซงยาม่วงเรามีอันมาเอาไปเติม แซงยาม่วงเนี่ย ได้ยัง
ไม่รู้ไม่รู้หายไปไหนไม่รู้ ไปไปไป
อ๋อเพื่อนเอาไปเพื่อนเอาไป ไอ้แซงไม่มียา
มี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  มียาต่อมียาต่ออยู่ที่เดียว
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย มาโดนอีกแล้วอ่ะ
เทียบเลยว่ะ เฮ้ยทำไม
ไอ้มาดมัน ไอ้มาดมันไม่พูดเอ้ยมีตัวอยู่นี่ มันอยู่ตรงเนี้ยตรงใกล้ๆเราอ่ะมีตัวหนึ่ง ใช่ใช่ใช่มันอยู่ตรงเราตัวหนึ่ง โอ้ยนั่นว่าแล้วอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงเรานั่นนะ
โอ้นี่ไงนี่ไงอยู่ข้างหลังนี่
เอา แซงมันอยู่ตรงเราเมื่อกี้ นั่นไงไอตัวนี้แหละ สองตัวหนู อันนั้นน่าจะบอดว่ะ ไอชุดสีแดงตัวหนึ่งชุดสีแดงตัวหนึ่ง มาดมาลงเอาของตรงนี้มาดอย่าไปลงในวง เนี่ยเพื่อนยิงคนอยู่ตรงเนี้ย เอาของตรงนี้ ของเจ๊เนี่ยเก็บไปเลยเนี่ย ไม่มีไอตัวนั้นตายแล้วเหลือแต่ตัวสีแดงเมื่อกี้นะ
โอ้
เก็บเลยตรงนั้นน่ะของเจ๊อะ
ไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ตายยากจังวะ ตั้งนานไอ้ตรงนี้
มาร์คของให้มาดเก็บก่อนมาดข้างหลังข้างหลังมาด
ลนมาสองรอบเลย
ข้างหลังอ่ะของเจ๊เมื่อกี้
ตัวนั้นน่ะตายยากเกิน
นั่นไอ้มาโดนอีกแล้ว ข้างหน้าเลยนะ ข้างหน้าเห็นไหมข้างหน้าข้างหน้า
ไอ้ตัวนี้แหละไอ้ตัว
ตรงหิน
นี้
อีตัวเนี้ย อีตัวนี้แหละโอ้ ยา ไม่ทันไม่ทัน
มันแบบ